สวัสดีครับ ผมครูอุดรสอน Online ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างภาพนิ่งให้พูดได้ด้วย AI กันครับ ซึ่งเราสามารถสร้างได้อย่างง่ายดายเลยครับ ด้วยเว็บไซต์ studio.d-id.com ครับ
สวัสดีครับ เรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อกับครูอุดรสอน Online วันนี้นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ ไปสร้างภาพนิ่งนะครับ จากภาพนิ่งให้เป็นภาพเคลื่อนไหวขยับปากนะครับ เหมือนกับตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเข้ามาที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า studio.d-id.com นะครับ อันนี้นะครับ studio.d-id.com นะครับ ได้แล้วก็ Enter เข้าไปครับ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ d-id.com ตัวนี้นะครับ คลิกไปที่ Studio DID นี่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือที่ผมได้เคยสร้างไว้นะครับ เมื่อเข้ามานะครับ เราก็มาที่หน้าตาเว็บไซต์นี่นะครับ d/id นะครับ เราก็มาที่ create video นะครับ create video ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้ามา create video ตรงนี้ครับ เราก็ถ้ามีการลงทะเบียนนะครับ เราก็ลงทะเบียนด้วย Gmail ก็ได้นะครับ เข้ามาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะมีหน้าตาของเป็นภาพนะครับที่เราสามารถที่จะเลือกใช้นะครับ เป็นภาพที่ไม่ใช่คนจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นภาพจาก AI ที่สร้างไว้นะครับ หรือถ้าเรามีรูปภาพเราจะใช้รูปภาพของเราก็มาตรงที่ แอดตรงนี้นะครับ หรือถ้าเราจะใช้รูปภาพที่เขามีไว้ให้ก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ เรามาแอดตรงนี้นะครับ ในที่นี้นะครับ ไปเลือกรูปภาพนะครับ ก็ไปหารูปภาพที่เรามีอยู่แล้วนะครับ จะเป็นภาพตัดฉากหลัง หรือไม่ตัดฉากหลังก็ได้นะครับ ครับ สมมตินะครับ เอาภาพนี้นะครับ ก็เลือกเข้ามาครับ นี่ครับได้รูปภาพเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นมาทางขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับคลิปครับ เราก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการจะนำเสนอนะครับสมมติว่าพิมพ์ว่าครับได้ข้อความแล้วนะครับ จากนั้นครับเราก็มาเปลี่ยนภาษานะครับ ตรงนี้นะครับภาษา เราก็เลื่อนไปหาภาษาไทยครับ ตรงนี้ครับภาษาไทย จากนั้นครับ voice ครับเสียงครับเสียงก็จะมี female แล้วก็ male นะครับ เสียงผู้หญิงจะมีอยู่2เสียงนะครับ ก็คือปริมวดีนะครับกับอัชรานะครับส่วนเสียงผู้ชายนะครับ male มีนิวัฒน์นะครับ ทีนี้เลือกนิวัฒน์นะครับโอเคครับเลือกเสียงเรียบร้อยนะครับ เราทดลองฟังเสียงดูครับคลิกตรงนี้นะครับ Listen ครับ
สวัสดีครับ ผมครูอุดรสอน Online ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างภาพนิ่งได้ด้วย AI กันครับ ซึ่งเราสามารถสร้างได้อย่างง่ายดายเลยครับ ด้วยเว็บไซต์ studio.com ครับ
ทีนี้ รู้สึกว่า เสียงมันก็จะต่อกันนะครับ พูด ต่อกันเลยนะครับ ไม่เว้นวรรคนะครับ เราก็มีวิธีการนะครับ เช่น เราจะเว้นวรรคตรงนี้นะครับ สวัสดีครับผมครูดอนสอน Online ครับ วันนี้นะครับเราจะเว้นวรรคตรงนี้นะครับ เราก็คลิกหน้าคำว่าวันนี้นะครับ แล้วก็มาที่ รูป นาฬิกาตัวนี้นะครับ add 0.5 เบรกนะครับ 0.5 วิครับ คลิกครับ ซึ่ง คลิกนะครับ ทดลองฟังอีกครับ
สวัสดีครับผมครูอุดรสอน Online ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างภาพนิ่งให้พูดได้ด้วย AI ครับ ซึ่งเราสามารถสร้างได้อย่างง่ายดายเลยครับด้วยเว็บไซต์ studio.d-id.com ครับ
รู้สึกว่าตรงนี้ รับจะเว้นวรรคไปเราก็ เลื่อนเข้ามาครับ ฟังอีกครั้งครับ
สวัสดีครับผมครูอุดรสอน Online ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างภาพนิ่งให้พูดได้ด้วย AI กันครับ ซึ่งเราสามารถสร้างได้อย่างง่ายดายเลยครับด้วยเว็บไซต์ studio.d-id.com ครับ
ก็ได้แล้วนะครับ เมื่อได้แล้วครับ เราจะตั้งชื่อตรงนี้ก็ได้นะครับ ชื่อไฟล์นี้นะครับ สมมติตั้งชื่อนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ มาที่ generate video ครับ นี่ครับ จากนั้นครับ เราก็ generate เลยนะครับ ได้แล้วครับ ทีนี้เราก็ ลอง รีวิวดูครับ
สวัสดีครับผมครูอุดรสอน Online ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างภาพนิ่งให้พูดได้ด้วย AI กันครับ ซึ่งเราสามารถสร้างได้อย่างง่ายดายเลยครับด้วยเว็บไซต์ studio.d-id.com ครับ
โอเค ได้แล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นภาพที่ตัด ฉากหลังนะครับ เมื่อตัดฉากหลังนะครับ ด้านหลังมันก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ภาพตัดฉากหลังก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อยครับ ลองเปิดดูครับ
สวัสดีครับผมครูอุดรสอน Online ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างได้ด้วย AI ครับ ซึ่งเราสามารถสร้างได้อย่างง่ายดายเลยครับด้วยใช้ o.d
โอเคครับ เป็นยังไงบ้าง วิธีการสร้างภาพนิ่งนะครับ จากภาพนิ่งที่ไม่เคลื่อนไหวนะครับ เราสามารถสร้างให้เคลื่อนไหวนะครับ ขยับปากกระพริบตานะครับ พูดนะครับ จากภาพที่เป็นภาพนิ่งๆนะครับ สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้นะครับ ด้วยเว็บไซต์ studio.d-id.com นะครับ เป็นการใช้ AI ในการสร้างนะครับ เราก็จะสามารถที่จะทำได้ง่ายๆเลยนะครับ เรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อกับครูอุดรสอน Online วันนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ได้กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสื่อนะครับต่างๆ และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ